ที่ชื่นชอบคุณพ่อ ที่รักในตัวคุณพ่อ เราเชื่อว่าทุกคนก็ได้มาส่งคุณพ่อไปพร้อมๆเราเหมือนกัน
ครับหลังจากนี้จะมีพิธีอะไรยังไงบ้างคะที่วางแผนไว้ยังไงบ้าง
ที่ ที่อะไร
ก็อาจจะแบบทำขั้นตอนพิธีพุทธก็คือสวดพ่อนะคะ แต่ว่าในสวดเนี่ยเราก็ขอเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องของระยะห่าง เราคงเชิญบุคคลสำคัญทั้งหมดมาไม่ได้ เราขออนุญาตนะคะ แบบ ทำกันแค่ในครอบครัว
ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสวด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังจากนี้ก็มีการสวด
สวดเผา
ไอ้จ๋าช่วงที่คุณพ่อป่วยรักษาตัวอยู่มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพ่อบ้างไหมครับ
ช่วงก่อนที่คุณพ่ออยู่ ICU 2 วันแรกอะค่ะ
อืม
ก็ได้คุยกัน แล้วพอหลังจากนั้น 2 วันเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
ตอนที่คุยตอนนั้นคุณพ่อมีกำลังใจดีไหมครับไอ้จ๋า
คุณพ่อมีกำลังใจดีมากค่ะ คุณพ่อเขาจะพูดตลอดว่า หนูจะถามคุณพ่อตลอดว่าคุณพ่อสู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อก็บอกตลอดว่าเขาสู้
ตั้งเป็นกำลังใจให้ไอซ์ยังไง
ไอ้ยังไง
คือจริงๆต้องบอกว่ากำลังใจไอซ์ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆแล้วเพราะว่าด้วยความที่เราคอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดครับว่า คุณพ่อจะต้องหายคุณพ่อจะต้องหายแต่มันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือนที่เป็นอย่างทุกวันนี้ครับ
เมื่อเช้าทราบข่าวจากทางคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เออ
คุณหมอโทรมาช่วงประมาณ6 โมงนิดๆนะคะว่าแบบ คือจริงๆแล้วคุณพ่อคุณหมอแจ้งอัปเดตไอซ์ตลอดนะคะ ในช่วงของเมื่อวานว่าคุณพ่อเนี่ยเริ่มแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขออาการสรุปเพื่อที่จะมาแจ้งให้พี่ๆเมื่อวานที่ไอซ์ลงกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราพอแบบตี 2คุณหมอก็โทรมาว่าแบบ คุณพ่อเริ่มไม่โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยอมรับ
คนแล้วก็ครอบครัวไอซ์มากๆที่
คือมันใจหายมากๆเลยค่ะหนึ่งเลยนะคะคุณพ่อเสีย คุณแม่ติดโควิดอยู่โรงพยาบาลมาไม่ได้ น้องชายกักตัวมาไม่ได้ มีครอบครัวไม่มีใครได้มางานพ่อเลย มีแต่เราสองคนนะคะมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึง
วันนี้ในฐานะลูกสาวอยากจะบอก
อะไร
อะไรกับคุณพ่อ
หนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่คือไม่ต้องห่วงใครเลยค่ะ หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่ ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะ
กับคนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไอซ์กับน้าค่อมตลอดเวลา
ขออีกรอบค่ะ
ขอบคนไทยที่ส่ง
คนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไอซ์และน้าค่อมตลอดเวลา
ใช่ค่ะแบบขอบคุณนะคะคนไทย ทุกท่านเลยที่แบบส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อส่งวิธีรักษาคือเราไม่คิดว่ามีคนรักพ่อเยอะขนาดนี้คือส่งมาทุกทางทั้งหมอทั้งยาทั้งอะไรคือแบบ เราอ่านอะไอได้อ่านทุกอันไอได้ตอบแทบทุกคนเลยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อเราถ้าจะเป็นอะไรไปอะ
อืม
อย่างน้อยก็ มีเราทำเต็มที่เราก็มีอะไรให้คนฟัง
อืม
พูดถึงการคุณพ่อ
หนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่คือไม่ต้องห่วงใครเลยค่ะ หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่ ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะ
กับคนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไอซ์กับน้าค่อมตลอดเวลา
ขออีกรอบค่ะ
ขอบคนไทยที่ส่งกำลัง
คนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไอซ์และน้าค่อมตลอดเวลา
ใช่ค่ะแบบขอบคุณนะคะคนไทย ทุกท่านเลยที่แบบส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อส่งวิธีรักษาคือเราไม่คิดว่ามีคนรักพ่อเยอะขนาดนี้คือส่งมาทุกทางทั้งหมอทั้งยาทั้งอะไรคือแบบ เราอ่านอะไอได้อ่านทุกอันไอได้ตอบแทบทุกคนเลยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อเราถ้าจะเป็นอะไรไปอะอย่างน้อยก็
เราทำเต็ม
มีเราทำเต็มที่เราก็มีอะไรให้คนฟัง
พูดถึงการรักษานิดสักนิดนึงครับเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ
เต็มที่แล้วครับคือคุณหมอทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ความสามารถจะทำได้แล้ว คือผมต้องฝากบอกไปตรงนี้ด้วยว่าฝากขอบคุณ คุณหมอนะครับทุกคนนะครับที่รักษาคุณพ่อพี่ๆพยาบาลแล้วก็ทีมบุคลากรทุกคนที่มา ทำให้คุณพ่อนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ขออนุญาตนะคะขอขอบคุณโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลวิภารามแล้วก็โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์นะคะที่ดูแลพ่อไอเป็นอย่างดีอ่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไอ้จ๋าแรงใจ
มี